สไนบท นี่ อี อ่าตาย <laughs> อ้าวเฮ้ย ตายซะ พลังแห่งกระบองไม้ไผ่ เออ อือ ตีตายเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายนี่เลย พลังแห่งกระบองไม้ไผ่เออ <laughs> โหดไป พลังส้นตีน เฮ้ย นี่ติเตะตายเลย ก่อนตายขอเตะสักที เออ <laughs> ก่อนตายขอเตะสักทีนึง เออ เออ เฮ้ย อ้าวเขาตาย อ้าว จะหยุดเต้นทำไมอ้าย เดดนอต เอามือจิ้มจมูกตาย เออ <laughs> เอามือจิ้มจมูกตาย เดดโนต อือ พลังแห่งเดดโนตสลายหายไปกับตา เฮ้ย ขวดเออล้ม มีดเตอเตอเตอ เอีย มามีดแดงมาทำมีดใหญ่มา มาเลยมีดแดงมาทำมีดใหญ่ เออเอ้ยเอ้ย ปลา รีบ้าเออ โดนฝักโดนโดนเอาท่อท่อตีตาย ชิว นี่ระเบิดเวลา โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยตายเออยังไม่ทันได้ใช้ชิวเลย มันกะไม่ให้เล่นเลยนี่หว่า เฮ้ยไอ้เงี้ยแหละค้อนมหาปลัย นี่ ตาย คือมันตายตาย <laughs> ตายเรื่อยๆตายเรื่อยๆไม่ต้องอยู่แล้ว เห็นหน้ากบนั่นก็รู้ ซุปเปอร์บิ๊ก คืออะไรวะ โอ๊ย นี่ล้มทั้งยืน ล้มทั้งยืน เออ มันมันกะไม่ให้เล่นดีกว่า เออลูกซอง นี่ไง shotgun shotgun ก็ยิงไม่โดน ตาย ตายแล้ว ตายอีกแล้ว อ่าเสียงคือเสียงของตก สเกล เอาโคมไฟไล่ตี มาเจอโคมไฟที่ฉันเก็บมาจากข้างบ้านหน่อย เก็บมาเก็บมาตอนที่แม่ไม่อยู่ มาเจอโคมไฟตอนที่แม่ฉันไม่อยู่แม่ เออ อะไรวะเนี่ยฮะ พลังตาเลเซอร์ นี่เลย อะไรนะเพลงโคลา อือ โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ตาย ตาย เฮ้ยใครร้องเพลงแหกปากวะ ใครมันแหกปากวะ นี่ไง แล้วก็ได้ยุดไอหมอนั่นที ถ้ารังไม่ชาร์จนานเกิน เสียงดัง ถ้ากูมีเดทน้อยกูยิงใส่หน้ามันเลย เออ มาเจอ <laughs> มาเจอไม้ที่แกออกมาจากเรือหน่อย เฮ้ย นี่ฆ่ามันฆ่าปลาเลย อะไร เก็บกูจะเก็บของมึงมา <laughs> สุดท้ายก็ตาย หรือเก็บของได้สุดท้ายก็ตาย ไบเบิล โอ้ย มึงกะไม่ให้กูเล่นเลยหรือไงวะ นี่ <laughs> มานี่ มึงมานี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ โอ้ยเออ ตาย เนี่ยแบทแฮมเมอร์อู้ของของแร มึงมานี่ โดนแบนเลยซะ โอ้โหโดนเตะปิวเลย นี่เลย โดนแบนไป สลายหายไปกับฝุ่น เอ้ย โอ้ย กูยังไม่ได้ใช้ hammer เลย เฮ้ย นี่ จะไปไหน นี่ สลายหายไป เออ เลือดเหลือน้อยเลยประเด็น เฮ้ย กระดูก อืม แค้นเกิดเกิด เจอไฟนรกไปไหน เจอไฟนรกไปซะ โอ้ย นี่ไฟนรก นี่ไฟนรก ไฟนรก นี่ไฟแห่งความแค้น นี่โดนไฟแห่งความแค้นไปซะ เดี๋ยวอีกไม่นานเจก็ตายแล้ว เออ เนี่ยตายแล้ว ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ